ควันออกปากเลย กล้องจับภาพได้ไหมเนี่ย โอ้โห หนาวโพดโพดค่ะ มาดามหลิน หนาว หนาว เข้าใจไหมว่ามันหนาว โอ้ย นอนนี่ใส่เสื้อนี่ อืม หลายชั้นมากนะคะ ไม่ไหวค่ะ หนาวแบบนี้นี่ นอนไม่หลับนะ มัน มันเข้าไปในกระดูกเลยอะพี่น้อง ท่านผู้ชมเป็นไงบ้าง ช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์ วันนี้ก็ Happy Valentine วันแห่งความรัก ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความรักใคร่กับเป็นอันดีนะครับ กับคนรักของท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงความรักแบบ เอ่อ ครอบครัวนะคะ รักพ่อ รักแม่ รักพี่ รักน้องนะคะ รักปู่ย่าตายายเนาะ โอ้ ยิ่งพูดควันก็ยิ่งออกจากปาก แต่กล้องคงจับภาพไม่ได้ ได้ยินไหม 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 เจ้าควันน้อย เอาละค่ะ ก็เนื่องในวันแห่งความรักวาเลนไทน์นะคะ สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ ทุกท่านนะคะ ทั้งท่านผู้ชมและเพื่อนชาวยูทูบเบอร์ด้วยกันเนาะ และก็ ทั้งเจ้าหน้าที่ยูทูบเบอร์นะคะ ผู้บริหาร และ robot ทั้งหลายนะคะ ระบบอัตโนมัตินะคะ ให้มีความสุขนะคะ ให้มีความ smooth นะคะ ในการ เอ่อ ทำงานนะคะ ให้ช่อง YouTube ของแต่ละท่านนะคะ เติบโตแล้วก็เจริญก้าวหน้านะคะ ประสบความสำเร็จในการทำรายได้ และ เป็นไปตามเป้าหมายที่ เหล่าชาวยูทูบเบอร์แต่ละท่าน มุ่งหวังไว้นะคะ สำหรับคู่รักก็ขอให้มีความรัก สมหวังสดชื่นครองรักกันไปนานๆนะคะ ในวัน สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอวยพรเพียงสั้นๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย